ครับ
ท่านคะจากการประชุม ติดตามความคืบหน้าตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ได้ติดตาม สถานการณ์ ปัญหา และอุปสรรค ในการติดตามตัว เป็นเป็นส่วนใหญ่ ส่วนในเรื่องของ การปฏิบัติหน้าที่ ของ ข้าราชการ ที่เป็นเหตุให้ ผู้ต้องขังสำคัญหลบหนีเนี่ย ก็ให้สิทธิ์ของคณะกรรมการ ที่กรมราชทัณฑ์ได้ตั้งขึ้น ซึ่ง กำหนดไว้ว่า น่าจะสอบให้เสร็จภายในห้าวัน ซึ่งก็ให้สิทธิ์ เขาทำเพราะว่านอกจากของกรมราชทัณฑ์แล้วยังมีของกรมสอบสวนด้วย นะครับ ก็ใน ในการได้รับฟังสถานการณ์ก็ ก็เห็นว่า ทางข้าราชการตำรวจ ทุกจังหวัดโดยเฉพาะท่านนายกเนี่ยได้สั่งท่านผบ.ตร.อีกทางหนึ่งและในส่วนของ กรมราชทัณฑ์และก็ส่วนของกระทรวงยุติธรรม ก็ เราก็จะให้ข้อมูลสนับสนุน ซึ่ง ตำรวจที่มาทำงานก็ผมคิดว่าเขาเป็นมืออาชีพนะฮะแต่รายละเอียดนั้น เรา รับฟังก็ไม่สามารถที่จะ ไป ตราบใดที่ยังไม่ได้ตัวคนร้ายมาเนี่ย ก็ไม่ควรจะสัมภาษณ์ ส่วนรายละเอียดจะถามรายละเอียดจากอาจจะให้ตำรวจเป็นผู้
ระ
แถลงข่าว
ระเบียบนะฮะระเบียบของกรมราชทัณฑ์ในการจ้างคนนอกไปเฝ้าไข้นี้ได้มีมีไหมระเบียบตรงนี้ฮะ
คืออันนี้ทางทางท่าน ที่ รองอธิบดีที่ได้คุมเนี่ยเขาก็ได้ให้ว่าคือให้สอบให้ละเอียดว่าการที่จะเอาผู้ต้องขัง ไป รักษาพยาบาลเนี่ย มันต้องมีผู้ควบคุม แล้วก็ปกติในระเบียบเนี่ยเราจะไม่มีเรื่องการจ้างคนอื่น มาควบคุมนะฮะ
ครับผม อืม
แล้วก็เลยได้ลองเอาคนที่ควบคุมมาซักถามเมื่อสักครู่ก็ไปดูที่พัก ที่อยู่ใน ในเรือนจำนี้ที่เขานอนอยู่ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยอยากจะขอ บางส่วน อาจจะเป็นส่วนที่ให้ข้าราชการตำรวจเขาได้ สืบสวนเพราะว่าวันนี้เรา ทุกคนก็อยากให้ ช่วยกันติดตามเอาตัวร้ายกลับมา แล้วเรื่องนี้ก็ เอ่อเป็นเรื่องที่ การที่ออกจากเขาหนีคุกเนี่ยเขามีเป้าหมาย ที่สำคัญซึ่งเป็นแรงจูงใจเราก็ต้องมาดู ให้ทำให้ละเอียดทั้งหมดไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องเบื้องหลังทั้งหมดก็ขอให้ข้าการ พนักงานสอบสวนและเจ้าที่ได้ตรวจสอบนะครับ
ในส่วนของราชการที่สังกัดกรมราชทัณฑ์เนี่ยมีเข้าไปพัวพันทั้งหมดกี่คนนะพอจะบอกได้ไหมฮะท่าน
คือตรงนี้ขอให้ให้เวลาเจ้าหน้าที่แล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้ทำตรงไปตรงมา แล้วอย่าไปช่วยเหลือกันนะครับ เดี๋ยวขอขอแค่นี้ก่อนนะ
ครับผม
คิดว่าจับได้ไหม
เรา ต้อง อ่า คือถ้ายังไม่ได้ตัวไม่ควรจะพูดนะครับแต่ว่าทุกคนทำเต็มที่นะครับ
แต่แนวโน้มตอนนี้คนร้ายน่าจะยังอยู่ใน
ก็เชื่อ ในความทุ่มเทก็เราก็ คือก็ยังเมื่อกี้ยังบอกว่า คนร้ายไม่ใช่ ผู้ได้รับรางวัลความประพฤติดีนะคนร้ายไม่ใช่นักเรียนทุนรัฐบาล แล้วเราก็ต้องคิดว่าเขาทำความผิดมาเยอะเขาก็ต้องรู้ ว่าตำรวจคิดยังไงกับเขา แล้วเขาจะหนียังไงเราก็ขอให้ทำงานให้รอบคอบให้ละเอียด ดังนั้นจึงขอให้เวลาเจ้าหน้าที่ได้ทำงานนะครับ
<laughs> เอาพาไปเลยพาไปเลยท่านผู้ช่วยพาไปเลย
นี่แหละ